อ่าสวัสดีครับ สวัสดี อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวนวนเกษตรพินแคน อ่าสำหรับวันนี้มาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้ว อ่าเช่นเคยครับพาพี่น้องมาอ่าเรียนรู้การทำเกษตรผสมผสาน อ่าเกษตร ปลอดภัยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ มีอย่างมานำเสนอก่อนจะไปรับชมฝากเป็นกำลังแรงใจโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ไปเฮาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง พืชที่ อยากจะแนะนำ ให้พี่น้องได้ นำไปปลูกหรือว่าควรจะมีติดสวนนะครับสำหรับพี่น้องที่เฮ็ด เกษตรใหม่เนาะนะครับ ตัวนี้คือใบแมงลัก ภาษาภาคกลางเนาะ ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮากะ ผักอีตูนะครับตรงๆเลยผักอีตูเป็นผักคุณตูเลย ผักอีตูนะครับพี่น้อง พี่น้องที่ประกอบอาหารคุณแม่บ้านทั้งหลาย ที่ประกอบอาหารนะครับ กะบ่ต้องสงสัยหรือว่าบ่ต้อง อ่ามีคำถามนะครับเนื่องจากว่า เป็นผักที่จำเป็นต้อง มีติดครัวอยู่ตลอดนะครับ หลากหลายเมนูที่เอาไปเฮ็ดเนาะ ว่าจะเป็นอ่อม แกง นะครับ แกงอ่อม ต่างๆนานาชนิดบางเทื่อเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดผัดกะเพราก็มีเลยพี่น้อง เพื่อที่จะให้กลิ่นมันหอม เอาไปผสมกับผัดกะเพรานะครับ โดยเฉพาะ ผักอีตูนี่ก็เอาไปเป็นเครื่องเคียง กินกับ ข้าวปุ้นขนมจีนได้นะครับ มื้อนี้บ่าวกองมาแนะนำ พี่น้องควรจะมีติดสวนเด้อพี่น้องเด้อนี่คือ ผักอีตูอินทรีย์ ปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หม่องปลูกนี่ก็อยู่ที่ประมาณแปลงหนึ่ง แต่ว่าก็เก็บ ไปตลาดเช้าได้อยู่ประมาณเช้าละยี่สิบสามสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางการลดรายจ่ายได้ อาการปลูกกับปลูกง่ายๆแหละครับพี่น้องเพาะกล้า เพาะกล้าแล้วก็เอามา ปลูกลงในแปลง โดยใส่ปุ๋ยคอกเนาะปุ๋ยคอก นี่ครับ ปุ๋ยคอกที่เราได้หมักไว้ก็ เอามาปลูก ที่สำคัญเลยครับ ถ้าอยากได้กินโดนคือนี่ครับนี่อย่าให้มี ถ้ามีก็ต้องเด็ดออกนะครับนี่ต้องเด็ดออก แต่ว่าคุณคุณนายเพิ่น ได้มาเด็ดไปประจำ ไปส่งร้านค้า มองนี้ก็ ถือว่า นี่ครับ บ่มีแมลงศัตรูเข้ามา ไก่เข้ามาวนเนื่องจากว่าเฮากะ ฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก น้ำส้มควันไม้อยู่เรื่อยๆเนาะ ในแนวทางของเกษตรอินทรีย์ น้ำส้มควันไม้กะ ให้มีติดสวนไว้นะครับ ปีที่แล้ว เผาถ่านปีดีอยู่ท่านได้เผาเลยพี่น้อง <laughs> ยากหลายครับเตาเตาถ่านกะ ถือกันน้ำท่วมนะครับก็เลยว่าท่านได้ไปซ่อมแซม ลักษณะนี้ครับพี่น้องคันเฮาเป็นอินทรีย์มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ นี่เขาเรียกว่าแมงชอนใบเนาะหนอนชอนใบ มากัดนี่ครับ คันเฮาปล่อยคันเฮาปล่อยแบบนี้ครับเขาเฮาปล่อยให้เพิ่น เจริญเติบโตไป มันก็จะเขาเรียกว่าจะจะตายนะครับให้ดอกให้ผลแล้ว ให้ดอกแล้วก็จะบ่เริ่มบ่เจริญเติบโตต่อบ่แตกใบต่อแต่ว่าสิ่งสำคัญเลย แมงหลักคือผักอีตูเนี่ย คือ เขาเป็นพืชที่ใส่ใบเนาะบ่จำเป็นที่จะต้องเอา เอาดอกนะครับ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมา แบ่งปันนะครับสำหรับพี่น้องที่ฮู้แล้วก็ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันเนาะแต่ว่าสำหรับพี่น้องที่ อยากจะปลูกผักอีตูให้ได้ ผลผลิตดีสวยงามแบบนี้นะครับนี่ ก็ให้พี่น้อง ร่องๆนะครับร่องฝุ่นด้วยปุ๋ยคอกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับเนาะ เอา เมี่ยงก็หมูหัว งัวใบงัวใบไก่หน่วย หมูหัวงัวใบไก่หน่วย นี่ครับ ทุกเศร้าครับพี่น้องทุกเศร้าทุกเศร้า พี่น้องในชุมชนก็จะมาถามหา อยู่ร้านค้าว่า มีผักอีตูบ่นะครับก็บ่รู้เนาะ ผู้ที่เพิ่นบ่ปลูกเข้ากับปลูกให้เพิ่นกินละกันนะ นี่ครับ ควรจะมีไว้ติดสวน กินบ่หมดเท่ากับเอาแบ่งปันในพี่น้องในชุมชนเนาะ อ่าสำหรับเสาร์นี้ก็เอาบรรยากาศสวน เกษตรและก็พืชที่ ควรจะมีติดสวนความหลากหลายของการเฮ็ดเกษตรมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับเสาร์นี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ เป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องเด้อ